มาลูกยายลงมา
ยายไม่เอาแล้ว
ยายลงมาเร็ว
ยายเหนื่อยอ่ะ
ยายลงมาลงมาดีๆหนูไปไหนอ่ะ
ยายไม่เอาแล้วยายจะกลับห้องนอนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มายายจะกลับนอนแล้วเหรอลูกทำไมหนูก็เย็นอ่ะพี่ไม่อุ้มหนูใช่ไหม
ยายจะไปแล้ว
ยายเหนียวยายจะนอนเหรอยายง่วง ยายจะนอนแล้วพี่พีท
ยายจะไปแล้ว
เฮ้ยได้เป็ดอ่ะ ยายเหนื่อยยายท้อ
เดี๋ยวก็ ยายจะไปแล้วหนู
ตลกมาก ยายบอกว่าไม่ไหวยายปวดหัวมาก นี่ หุยคิวตั้งรูปไว้ไหนดีหัวเตียงลงหัวเตียงห้องนอนพี่พีท ปลายเตียงพี่พีทบ้านบุ๋มหรือในลิฟต์โรงพยาบาล ตั้งรูปหนูในลิฟต์โรงพยาบาลแล้วกัน ลิฟต์โรงพยาบาล โอ้ย คิวตลกอ่ะ ยายอยู่เป็นมาก ยายคิดถึงแก้วหรือว่าอะไร เขาไปยืนรอพ่อเขาหน้าห้องน้ำเธอฉันไม่อยากจะเมา
ยายมารอเขาไง
ตกลงเอาคนเคาะแล้วนะ
ไปเขาดูผลบทหน่อย
ไม่เขาเดี๋ยวก่อนเขาเคาะว่าให้เอารูปหนูไปในลิฟต์โรงพยาบาลนะ
ลิฟต์โรงพยาบาลเหรอ
ใช่แต่ขอเป็นลิฟต์ที่คนไข้ขึ้นนะไม่เอาลิฟต์หลังที่ให้หนูลงอีกนะหนูกลัวอันนี้หนูทำให้เดี๋ยว ในลิฟต์เลยรู้กัน เรารู้กัน ฉันไปกดตุ๊กตากันมา
มีที่โรงพยาบาลมีหมอพัฒนาการนะครับ จริงๆนะวันนี้เป็นวันที่เราเจอกันในรอบแบบเป็นอาทิตย์อะ2 อาทิตย์ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือกิจกรรม ที่เขาได้ทำกับหนูคือไปรอหนูคีบตุ๊กตา
มันคือความสุขของเรานะ ความสุขของหนู แล้วความสุขของพี่พีทไม่ใช่หนูแล้วเหรอ
ความสุขของหนู
แล้วความสุขของพี่พีทไม่ใช่หนู
ดูหนูคีบตุ๊กตา
แล้วเป็นความสุขไหม
เขาก็ยืนดูหนูคีบตุ๊กตาแล้ว
หันไปบอกสิว่าหนูไม่ใช่ความสุขของพี่พีทแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ส่งซีนใหญ่ให้เลยนะเนี่ย แล้วพี่พีทบอกว่าเบื่อตัว
ไปแล้วนะ
เขาล้างมือเขาเตรียมไปอ่ะคุณก็รู้แหละ
ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน
ไม่ไป ล้างมือเตรียมไปใช่ ใช่ไหมคนมองเขาก็รู้ เฮ้ยได้หมวกด้วย สรุปนะอ่ะพี่พีทต้องเอาหนูไปไว้ใน ไม่มีใครอยากให้เอารูปไว้ที่หนูเลยเลยปะ
แต่ว่ามีคนให้บอกเอาไว้อยู่ที่ปลายเตียง
ข้อคิวไง ก็มองเห็นหนูไง
ใช่เหรอ
เป็ดน่ารักไหมพี่พีท
ไม่
ทำไมอ่ะ
มันดื้อจริงๆครับ ลำไยดูดิดูลำไยสิ่งที่ลำไยทำมันไม่น่ารักยังไงอ่ะ อยากให้ทุกคนเห็นว่าลำไยทำอะไร
ไม่ต้องเราไม่ต้องเขาไม่อยากเห็นลำไยแล้ว
คือลำไยมานั่งอยู่ข้างๆขาเขา
วันนี้เป็ดเฝ้าช่างมาทำงาน
จริง
มาทำบ้าน พี่จุ๋มส่งรูปมาหนูภูมิใจในลูกสาวหนูมาก
หนูได้หมวกเอาไปแล้ว
ลูกสาวหนู เก่งมาก หาโชว์ซะสบาย ภูมิใจในตัวลูกสาวมากอะ ไม่อยากจะโชว์เลยจริงๆ ขออนุญาตขอโทษพี่ช่างนะคะ เป็ดเฝ้าช่างทำงาน
แม่แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ
มันไปขี้
<laughs> จริงๆทุกคนมีความคิดเห็นว่าเป็ดไปเฝ้าช่างหรือเปล่าแบบนี้ครับ นี่คือเป็ดไปเฝ้าช่าง หรือเป็ดไปทำธุระ
เป็ดเฝ้าช่างน่ารักมากพี่จุ๋มบอกอยู่ว่า เฝ้าช่างอยู่ ไปเราไว้เจอกันนะคะ
เป็ดไปทำธุระ ไปแล้วนะ
เฮ้ยพี่พีทใส่เร็วก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคขอบคุณทุกคนครับ
เผื่ออิสลามอะไรนะ ไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยหนูอ่านไม่ทันน่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน
คืออิสลามให้ด้วย
ได้เลย แยก หมายถึงว่าแยกลำไยออกไป
ก็ นี่มาทักทายในรอบ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ไม่รู้กี่อาทิตย์นานมากแต่เดี๋ยวเจอกันอีกทีเนาะ บ๊ายบายครับไปแล้วกลับแล้ว
พรุ่งนี้ไม่น่าจะได้เนอะเพราะว่าไปกับที่บ้าน
พรุ่งนี้ไม่ได้
อาจจะถ่ายคลิปแบบแอบถ่ายได้ถ้ามีโอกาส บ๊ายบายหนูก็ไปเหมือนกัน